เป็นรีมเมอร์ตัวเลข เฉพาะนะครับ ของลูกค้า จังหวัด นราธิวาส อำเภอรือเสาะนะครับ นี่ลูกค้าจะสั่งไป 4 เบอร์นะครับ จะมีเบอร์ 4.48 4.49 แล้วก็ 4.98 4.99 ครับ เป็นเบอร์เฉพาะนะครับ สั่ง ใช้งานตรงกับขนาดหลอดวาล์วนะครับ รีมเมอร์คาร์บายนะครับ คมนะครับ เกรดความแข็งคือ HRC 50 นะครับ รีมเมอร์หลอดวาล์วฝาสูบของรถมอไซค์นะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ สินค้าของทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool นะครับ ขอบคุณลูกค้า ทุกท่านครับ